สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับออกหัวใหญ่มาแล้วครับมื้อนี้กลับบ้านต่างจังหวัดอีกแล้ว เห็นแม่เฒ่าเพิ่นได้หอยหลาย ก็เลยกลับมาลองกินเบิ่งกันนะสิกินเบิดบ่ <laughs> เป็นไดครับ หอยนา หอยเชอรี่นาแกะแล้วเบิ่งขยำเกลือนิดหน่อยล้าง ขาวจั๊วะเลยก้อยบักหอยก้อยบักหอย
จนหมด ต้องเเอามาให้ โอ้โห ยอมรับเลย
นาว หอมแดง ยังนี่ใบมะกรูด พริกสด
โดด
ปอกหอมแดงก่อน
อืม
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้อนี้สิลุยจังใดกับแก้ม
แซ่บมากแซ่บมาก
เบิ่งเนาะ อีหยังจะมาแซ่บซ้ำปลา
แซ่บมากแซ่บมาก
เดี๋ยวผมตัดภาพให้เบิ่งเด้อว่ามีปลาได้หลายได้บักหลายเลยปลาใส่ตรงครับ นี่ นี่ปลาใส่ตรง
ไอ้ที่ทอด ยกมาเลยใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมอ๋อคิดว่ายังไม่ได้ยกมา
นี่แหละทอดว่างันเนี่ย
กลัวมันจะไหมไง
ปลาหยังวะปลาตะเพียนน้อยบ่
ปลาขาว
ลูกปลาขาว ลูกปลาขาวสอยครับหลายหลายได้เป็นลังโฟมเลย
ปลาขาวมุ่น
คือหยังเนาะปลาขาวม่วนบ่นี่
อุดรเอิ้นปลาขาวมุ่น
ปลาขาวสอยอันเดียวกันบ่
เหมือนกัน
บ่เคยได้ยิน
บ้านเราเป็นเรือปลา
ปลาขาวมุ่น
ขาวสอยก็สิคือกันตัวมันก็สิมีแบบเดียวกันแหละเนาะแม่นบ่ครับบ้านเจ้าอื่นจังไดก็บอกข่อยแหน่เด้อ
ขาวสอย
เดี๋ยวสิเอาตัวเป็นๆให้เบิ่งดอก มื้ออื่น ดีบ่ดีเดี๋ยวสิไป ยามตรงนำบ่เฒ่า นี่ครับ
มันติดตอน4 โมงเย็นแล้ว หนีไปไอไปเนี่ยปลาหมึกอยู่ไอ้ยกุ้งอ่ะอยู่นี่หนีไป หนีไปเอาไป
สูตรอุดรใส่จังซี่บ่ นำบักนัวก่อนเลยวะ <laughs> อื้อหือ นาวอู้ยน้ำดีครับ
เนาะ
บ่เน้นพิธีการเด้อบอกเลยว่าเฮ็ดกินครับ ผู้ใดใส่หยังก่อนหลังก็ตามสบายโลดมักแบบใดเฮ็ดเอา นี่
ผักมันแห้งอยู่แห้งๆมันแซ่บอ่ะ
ใส่มันเข้าไปเอาผักหอมโรยเข้าไป ใส่เลยคนทีเดียว
จั่งเข้ากัน
กินได้ก็กินกินได้ก็เททิ่มเนาะอย่าไปยาก โอ้เนื้อมันเด้งดีครับบึงครับ อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ บักหอยแกะเด้อ แกะเรียบร้อยต้มเรียบร้อยแกะพร้อมต้มพร้อมใส่ตำหุ่งครับกิโลละ100 บาทเดินทางไปกรุงเทพวันจันทร์เด้อครับพ่อค้าแม่ค้าอยู่ตลาด ผู้ใดจะเอากะเอฟมาเลยเด้อครับบุญเหลียว โอ้
โอ้ลืมซอยหอม
เอาหอมด้วยใส่ทีหลังได้หอมผักชีเฮา ปั๊บ ว่าแต่รสชาติมันได้ก่อนโอ้โห ข้าวคั่ว เฮ้ยข้าวคั่วใส่ เอาเฮ็ดจังได๋ก็ได้ใส่โลด นำมันเข้าไปครับ เนี่ย มันตึง ข้าวคั่วนี่เขาเอาข้าวยังเฮ็ดเอา อู้
ข้าวสาร
อุ้ยหอม ข้าวเปลือกบ่ได้กันเนาะ
บ่
เนี่ยข้าวคั่วคั่วเองหอมแห้ง
ถ้าข้าวเปลือกมันเป็นข้าวตรอกแตก
ข้าวคั่วซื้ออยู่ตลาดบ่หอมอีหลีเด้จักคั่วไปแต่ศาสตร์ใดเนาะ
ซิมก่อน
เบื่อ ฮะ
ซิมเบิ่ง
เพิ่นเหลียวเพิ่นมั่นใจเด้บ่ปรุงเพิ่มเลยบ่
บ่
อีหลี
อือ
เฮ็ดกินอยู่บ้านเฮ็ดจังได๋ก็ได้ตัว เมนูใหญ่เด้อหลังร้านที่เฮ็ดขาย จานละ50 บาท ดูดมือเลยวะ ไป ต้องถึงมือชิมอีกนะชิม 3-4 คนก็บ่ได้กินเด้อ <laughs> ต้องความเห็นเป็นเอกฉันท์ครับนี่ลุงกับป้าครับมื้อนี้
มันต้องจวดจวด
คือสโลว์
ห่วยเป็นงาน ผู้ป้าเพิ่นสงสัยคือกินโซโล่แท้ว่าซั่นเอ้ย มือโปรตัวนี้
นัวขนาดเลย
ข้าวคั่วหอมหอม
เราดูกันนี่อย่าพูดอย่าพูด
อันหยัง
เออ
ตั้งอะไร ตั้งพี่
เธอบอกว่าเธอไม่มีตังค์สักบาทเลย
เอ้ามันก็ต้องมีบ้างแหละใครจะไม่มีตังค์มามันจะกระจอกอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ออม
เอ้าก็ขอเงินไปซื้อเบียร์ก็บ่ได้มีเงินจักบาทเลยนี่ หลังจากใส่ผักหอมไปแล้ว มา ลองเลยเทเลย
เอ้ามันมีที่เปิดขวดอีก
โอ้
ก็ยัง
มาเด้อมากินนำกันเรียบร้อยแล้วครับผมสุดยอด เมนูบ้านๆง่ายๆ
เอา
อยู่ในทุ่งนา
จะใส่แบบพริกเพิ่ม
เนี่ยจะกลัวทำไมโลกโซเชียลได้ตังค์เยอะ ดีกว่าทำงานอีก
ไม่อยาก